เอาละครับทุกคนเราก็มากับMinecraft กันต่อนะครับเฮ้ยต่อได้ไงโอเคนี่ก็จะเป็นการเปิดพิธี EP แรกนะครับ กับ Lucky Block ทุกคนก็อาจจะเคยเห็น
ใช่ครับ
ครับทุกคนก็อาจจะเคยเห็นทุกคนเอ้ย เคยเห็นคนเล่นกันนะครับแต่นี้ไม่ค่อยมีคนทำไงผมเลยมารันต่อ เรามา Lucky Block กับคุณเซนนะครับ
ครับผม
แล้วจะไป มา PVP กันนะครับและมี Lucky Block ธรรมดา หนึ่งกล่องแล้วอะ Lucky Block โชคดี16 Lucky Block โชคร้าย16มาเราได้กันเปิดเปล่า สักอัน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เฮ้ยออกห่างๆหน่อยนะ โอเค
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน
อะไรกัน เฮ้ยหลากหลายสักอันไหม เฮ้ยน้ำยา โอ้ยหลากหลายตรงไหนวะเขาโชคดีอ่ะ
ผมจะเริ่มจากกลางไลฟ์ก่อน
เฮ้ย ขอโชคดีขอโชคดี เอาเปิดหลากหลายไปให้หมดเลย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยโอ้ย เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เฮ้ย เอออ่ะอ่ะ
อุ้ยอันนี้เก็บไว้อันนี้เก็บไว้ เฮ้ยอะไร
นี่ลางร้ายแล้วเหรอเนี่ย
จริง
เฮ้ยเก็บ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 
อุ้ย
เฮ้ยเอออันนี้ไม่จำเป็นหรอก
เราได้อะไรอย่าเพิ่งใส่นะครับทุกคนเดี๋ยวเขารู้ว่าเรามีอะไร <coughs>
เฮ้ย
เฮ้ย ให้ปิดให้เป่าให้ปิดให้เป่า
ปิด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 
ว้าว้าว้า
โอ้โหย นี่ลางร้ายมันเริ่มมาแล้วมันหลอกให้ใจดี เอ้ยมันหลอกให้ดีใจอุ้ย
ของเขาอยู่ไหนวะ <coughs> นั่นไงที่ระเบิด
อุ้ย
เอาของคืน คน ต่างหลายมันเริ่มแล้วมันเริ่มเละ
ไหน เออเดี๋ยวเราจะเอานี่
<laughs>
นี่
จะเลือก
ไปเรื่อยอืม
โอเค ปรับเช้าไงวะ <laughs> ปรับเช้า
ไม่รู้
นี่ไง เฮ้ย
ไม่ใช่มันทุกคนผมไม่ตีบวกอะ ลำบาก
เฮ้ยอะไร
อุ้ยโอ้โอ
อะไร ให้ปิดให้เหรอ
ดีของดี
โอเค เรามีนับแต้มนะครับ
ของกินของกินของกินเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเกมพังเลยเอาหลากหลายให้หมดก่อนเลยดีกว่า
ใช่รางไร้เขาจะหมดแล้วเนี่ยอันสุดท้าย ก็โอ
ว้าย อุ้ยแมว
ปิดปิดปิดให้หน่อยปิด
ได้
อุ้ยสลามตีแรงมากโอเค
โอ้
ผมขอเคลียร์ของแป๊บหนึ่งนะ
ว่าอะไร หลากหลายจริงปะเนี่ยโอ้
โอเค ไปต่อไปก็ ดวงดีแล้วกัน
เฮ้ย
นี่มันกินอะไร
เก็บไว้ก่อน
ฟักทอง อือหือ
อะไร ว้ายเอ้ยตกใจแบบหมาซอมบี้ เกิดอะไรขึ้น บ้านสลามเลย มีบ้านสลามเป็นของตัวเองดิ
ไข่ซอมบี้
วะขอโทษครับ
เฮ้ยทุกคนผมตอนอะไรไม่รู้
อะไร
เอ้า ของตก
ของทอง อ่ะ อุ้ย เอามาทำไมอุ้ย
ไปเดี๋ยวทุกคนของผมตกของผมตกของผมตก ปึ๊บปึ๊บเอ้ยปรับให้หน่อย
แบบนี้ <laughs> เฮ้ยซอมบี้อยู่ได้ไง โอ้อะไรเนี่ยเต็มเลย
เออดีมาก แล้วผมวิ่งหาของก่อนนะของหาย เออนั่นเจอละโอ้ยของ
อุ้ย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  นี่เก็บไว้ใช้กับตัวเองดีกว่า อุ้ย อุ้ยเก็บไว้เก็บไว้
โอ้ยทุกคนไปหนึ่งนะ
อุ้ย
อันนี้ลัคกี้บ็อกโชคดีเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โยนไป ได้อะไรว่ามันฝรั่ง
ฆ่าใครไม่ฆ่าอย่ามาฆ่าฉัน นี่ไงบอกแล้วอย่ามาฆ่าฉัน
เย็นเฮ้ย กระต่าย ไม่เห็นโหดเลย
เออ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ได้เป็นบ้านสลามอีกแล้ว
อุ้ย
ได้บ่อยเหลือเกิน
โอ้ยพี่มีลูกธนูพี่มีลูกธนูเฮ้ยเขาไม่รู้เขาไม่รู้
โอ้ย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  ตัวเราได้ของโคตรดีอ่ะ
ไม่รู้หรอกว่าเขาได้แหละ
เอ้ยนี่อะไรอ่ะ
เขาบอกเลยเขาโคตรก๊อตอะได้ของสิ่งนี้ว่าได้หมาด้วย
เออ
ได้หมาด้วยอะ
เอาใส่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 ดิ
โคตรก๊อตอะ เดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวขอหาเฮ้ยหมาเก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวโดนระเบิด อุ้ย FC ว้า
โอ้ย โอ้ยมามา
เอ้ยมานี่ก่อนพวก
เฮ้ยไอ้นี่เก็บเก็บเก็บ
อยู่นี่พวก นั่งซะเจ้าหมาเจ้าหมาน้อย เจ้าหมาน้อยแกทำให้ฉันได้แย่ใช่ปะ
หายแล้วโอ้โหย เออเอออ้าสลาม
ไม่จะดันมาทำไมพวก เออช่างมันอะ <laughs> เราห้ามปิดนะครับต้องเปิดไว้เผื่อเจออะไรอันตรายนะครับ
อ่า อะไร
อุ้ย
อืม
ห้าม เอ้ยไม่อยากจะอวดครับ
อีเกือบโดนไฟเกือบโดนไฟ
อุ้ย อุ้ย เจ้าหมาน้อย ฉันขอลองหน่อย
อ่า
อ๋อ
อ๋ออะไรเนี่ย
ขอโทษนะ เดี๋ยวหาอาหารให้
โอ้ทุกคน
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันไม้อะไรอ่ะ
โอ้ย
สติ๊กเหรอ
อะไรเนี่ย
เออไม้ธรรมดา
เอาของ ของยังตกอยู่ ถูกบ๊อบฆ่าตาย ไม่นะ ถูกบ๊อบฆ่าตาย อนาถมาก แล้วทำไงของยังตกอยู่เนี่ย
เฮ้ยแรบบิทอันนี้ทำไม่ได้เนี่ย
อุ้ยเซน สวยแล้วของหาย <laughs> มันโดนสายฟ้าแล้วของหายเซนขอเสกได้ปะ
ไม่ได้เว้ย
ลัคกี้บ็อกนะ
อุ้ย
เซนแค่ lucky block ได้เปล่า
ฮะ ได้
โอ้โคตรเสียดอะ
โอ้ my god โอ้ my god ผมเปิดไม่รอเลยแล้วกันนะ
lucky block อยู่ไหนวะอุ้ย คืนนะครับขอคืนนะครับ
เดี๋ยวแบบ
ขออนุญาตเอาคืนนะครับ
อุ้ย ฮะ เอ้ย
หาทำไม
พูดตามชาวบ้าน
เฮ้ยผมจำได้ว่ามีประมาณ
เฮ้ยเฮ้ยหมู่บ้านหมู่บ้าน
ช่างมันเอาไหม อ๋อนี่ลืมเลย เซนลืมเลยผมกดผิดอัน
เฮ้ย
เอ้า ลืมที่ขุด ขอโทษครับคุณดูแป๊บหนึ่งผมลืมที่ขุด
ไม่ทันกูรอไม่ทัน
ของไม่ตกแล้วใช่ไหม
ไม่ตกแล้วไม่ตกแล้วไม่ตกแล้วโอ้สลาม โอ้
ไม่ได้ผมต้องทิ้ง lucky block ออกไปก่อนอะเอามามากกว่าปกติ ประมาณนี้กัน โอเคผมจำไม่ได้ขอโทษด้วยครับ
โอ้ทุกคนเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย เกมหมดยังครับคุณครับ
ใกล้ละ
อีกเยอะป่ะ มีกี่
อีก9 อัน
ว่าเขาอีกเยอะเลย
เสียงอะไรวะนะ
ว่า บอกโอ้โหใครมาขนเลย เฮ้ยยังไม่มีก่อนเลยตายแล้วใครตายแล้ว
เฮ้ย
ยังไม่มีเกาะเลย ช่วยด้วย อุ้ย
ก้าวสุดท้ายเลยคน ไป ผมไม่รู้ไหวหรือเปล่า อุ้ย โอ้ยอ่านไอ้ เอ้า มันรู้ เตรียมพร้อมด้วย
โอ้อะไร
เตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมนะ
ทำไม อุ้ยสลามตีแรงยังวะ
เดี๋ยวสลามยักษ์บอกเลย เตรียมพร้อมนะจ๊ะ
ทำไมครับใกล้หมดแล้วครับใจเย็นครับว้าช่วยด้วย
เออ หมดแล้วหมดลัคกี้แล้ว เดี๋ยวเรามาเคลียร์ของกันดีกว่า
เฮ้ยรอก่อนดิ
ไข่มังกรนี่ไม่จำเป็นนะ
รีบเปิดรีบเปิดรีบเปิด เอาเผื่อไว้ก่อน ไข่มังกรมาทำไม
ขออนุญาตเคลียร์ของก่อนนะทุกคนนะขออนุญาตเตรียมของสู้
ว้า
A few moments later.
พี่เซน <laughs> เขาว่ามันไม่ใช่โชคดีแล้วอะ
อืม นั่นแหละ ไออันลางร้ายอ่ะเขาได้ของโคตรดีอ่ะ อ่ะอ่ะ
ไหนไหน
ใครจะแพ้ใครจะชนะ มันอยู่ตรงนี้แหละ
<laughs> เฮ้ยเหลือสอง เฮ้ย ว้า โอ้ระเบิดเต็มเลย ส่งไปซะ ไอเซนหมดแล้ว
อ่า มายัง
หมดแล้ว โอเค
โอเค
แล้วก็ตัดไปตอนเคลียร์ของกันก่อนนะครับ
อยากเล่นจนตัวสั่นแล้วเนี่ย
เย็นเขาไม่มีอาวุธไม่มีเกาะด้วยมา
มา
ให้เวลาก่อนให้เวลาเตรียมตัวก่อนให้เวลาใส่ของก่อน อะ
โอเค
ให้เวลาใส่ของก่อน
ยัง
ให้เวลาใส่ของก่อน
โอเคคนดูจะเริ่มสู้กันแล้วนะคนดู
ให้เวลาใส่ของก่อน
ผมจะเริ่มสู้กันแล้ว เดี๋ยวรอเขาใส่สองให้เสร็จ
อ๋อใส่ของผิด โอ้คนมีเกาะ
พวกเรามันตึงอยู่แล้วทุกคน
มันมีเกาะคนดู มันมีเกาะ แล้วนะคนขายเกาะ
อืม
อุ้ย
ข้าวอร่อยดี
<laughs> โอเคไม่ต้องเอาอะไรมากแล้ว
มา
มา
อ่า
ไม่มีเกาะเต้นใจเย็น แป๊บนะ
อะไรวะทำไมตัวมันเรืองแสงอย่างนั้นวะน่ะ
ใครเรื่องแสง
เดี๋ยวเร็ว
เขาไม่มีเกาะ ถอดเกาะได้เปล่า
เสร็จยัง เสร็จยังเร็ว
มา
พร้อมยังพร้อมยัง
มา
เอานับ
อุ้ย
สาม
2
สอง
1
หนึ่ง
ว้า ว้า ไม่มีเกาะ ไม่มีเกาะเอ้ยมัน
อุ้ยตายผมว่าผมตาย
ไม่มีเกาะเอ้ยเอ้ย
เอ้า
เอา เฮ้ย
กระแทกพื้นแรงเกิน
เอาเอ้ยเอา3/3เปล่า
เอาดิ
เอ้ยเอาเกียร์ให้เลือกเองเลยให้เลือกเองอ่ะขอได้หนึ่งอ่ะ
สามสามเนี่ยแหละ
ฮ่าฮ่า เฮ้ยของเขาดี1/3แล้วครับเอ้ยนั่นเอง ว้าย
โอ้โห
โอ้ยโคตรแรงอ่ะ
โอ้โห
โคตรแรง คนแรงอ่ะอุ้ยหมากัดหมากัดหมากัด อุ้ยเอาเลยเหรอ ไป ว้าเอาไปเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน ว้าคนแรงอุ้ยคนแรงคนแรง
โอ้ย แหลกมากตอนนี้ทุกคนตอนนี้แหลกมาก
คนแรง แหลกแหลกแหลก เฮ้ยเอาไปกิน เอ้ย เอ้ยชิบ เฮ้ย หมาอีกเอ้ย เอาไปกินเอาไปกินเออ เอ้ยอุ้ยอุ้ยแรง เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยโดนนี่ ว่า เอาไปกินเออ
เรียบร้อย อุ้ยแม่ไอ้ creeper
อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ ขอเตรียมตัวกันขอเตรียมตัวกันอ่ะขอเตรียมตัว
แต่ขอนับนะเว้ย 2-1แล้วทุกคน
มันมีเกาะทุกคน ทำไรอ่ะ
เอาเว้ย
มาดิมาดิมาดิ ปะ
อุ้ย
นับไหม ไม่นับไม่นับถือว่าทีเผลอ
ไม่นะไม่นะฟาวฟาวฟาว
ถือว่าทีเผลอ หนึ่งเฮ้ยเตรียมที่ก่อนนะตรงนี้มันลกกันตรงนี้ลกกัน
หาก่อน
ตรงนี้ลกกันอ่ะ แป๊บนะ
โอ้โอ้
มา <coughs> เซนมา
อยู่ไหน
อยู่นี่ข้างหลัง เฮ้ยไม่สุ่มอะไรอ่ะ เอา มันไม่สุ่มอะไรเลย
เอ้าธนูหมด
ฮะ
คิดว่า เออกูแพ้ก็ได้ที่ธนูหมด
เฮ้ยเอาชนะ เอาละครับ
ธนูหมดเฉย
ชัยชนะนี้ก็เป็นของผมแล้วครับคุณ ไว้ไอเซนนี่ ไอเซนนี่เขาชนะ
ธนูหมดเฉย
เออ ไป ขนาดไม่มีก่อนนะเนี่ยมีก่อนแค่ก่อนหนังเนี่ยเออถอดทิ้งไป เอาละครับก็ชนะแบบ 3-1ครับโอ้ไม่ใช่ 3-0เนี่ย เฮ้ย ไม่โดนใช่ไหม
แม่งเอ้ย
ไม่ใช่ 3-0นะโอ้ไปครับไปครับไปครับ